วิธีเพิ่มและแก้ไขราคาห้องพัก เริ่มต้นมาจะมีประเภทราคาห้องพักแบบตั้งต้นมาให้ คุณสามารถลบออกไปหรือจะแก้จากของเดิมก็ได้ หากต้องการเพิ่มใหม่ให้กรอกชื่อประเภทห้องพักใส่ราคาห้องพัก และชั่วโมงการใช้งานลงไปหากเป็นแบบรายวันให้ใส่ 24 ชั่วโมง หากเป็นแบบรายชั่วโมงก็ให้ใส่จำนวนชั่วโมงลงไป เลือกเป็นราคาประเภทปกติจากนั้นกดเพิ่มข้อมูล หากต้องการสร้างประเภทห้องพักแบบต่อเวลาก็ให้ใส่ข้อมูลเหมือนกัน เช่นชื่อประเภทเป็นต่อเวลา 1 ชั่วโมง และตรงประเภทให้เลือกเป็นประเภทต่อเวลา สุดท้ายกดปุ่มเพิ่มข้อมูลเพื่อบันทึก จบวิธีเพิ่มและแก้ไขราคาห้องพัก